สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมเซียนเตี้ยกับชีวิตแบบอึดๆอยากๆนะครับเนาะวันนี้เราก็มากับ <laughs>
สวัสดีครับโอ้ครับป่าอยู่เรื่องพี่น้องพี่น้องขอถือขอถือ
เซียนกล้อง เซียนกล้องครับผม
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเป็นกล้องครับ มาป่าครับป่าคอน
<laughs> มาปลาขอนครับเพิ่นปล่อยน้องไผ่บุญนี่เพิ่นปล่อยห่างไว้ ครับผม
อย่าต้นครับ
ป่ามันน้ำก็แห้งคัก แห้งจนยะบ่อซ้ำนี่ครับผม <laughs> มันบ่มี
ป่าเค็งครับนี่จะป่าเค็งล้วน
เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมกลับกล้องให้เบิ่งครับผม เบิ่งนี่ครับน้ำ บ่มีเลยครับผม บ่อแดงแดง เขียวๆนี่ ตรงนี้คุณปลา ปลาก็มีอยู่ครับปลาเค็ง ไปแล้ว
บ่อนี้มีนะครับบ่อนี้ ตุ่มร่มครับพี่น้องตุ่มร่ม
วันนี้ผมปล่อยเพิ่นลุยเลยครับวันนี้
บ่อนี้ก็น่าจะบ่มีครับ
ยังบ่อเดียวนี่นะครับผมบอกว่าไปเบิ่งหม้องนั้นน้ำครับนี่นี่เบิ่งกันบ่อนี่น้ำนี่
บ่อนี้ก็บ่มีครับ
เบิ่งหม้องอันมุดๆนี่กันนะ
อันนี้ปลา สงสัยปลาคอไงครับ
โอ้ด ไอโซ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 ดิ
ปลาคอครับปลาคอ ปลาคอครับ โอ้โหดีแก่งนะครับเบิ่งทรง
เออ งมมืออีกกันนะ ยังบ่อใหญ่นี่ครับ วันใหญ่หรอกทอปูมือนี่ เฮ้ย
อันนี้ปลาคอน้อยนะครับตัวนี้ไปนะครับ
มันที่ตายครับผมเห็นมาขี่รถมาว่าจะไปเอาสนุมไหมครับ เอาผ้าเขียวไปตรงอัน อหย่างเขาเอื้นหยังวะ
เอาเนาะครับเอาเนาะ
เออเอาเหาะครับ
ปลาเค็งเลยครับนี่เรียกปลาเค็งนะ ปลาเค็งครับปลาเค็ง ด้านกล้องไม่เห็นครับปลาเค็ง
เออญาติกล้องบ่เห็นนะท่าน ทางนี้มันก็เกี่ยวเขา
ท่านผู้ให้ครับจ้าเอา
ขี่รถผ่านมาว่ะย่านป่าตายทิมเบิดนะครับได้ เจ้าของคนบ่เอาดอกว่ะ ก็เลยมาเอาครับผม บ่อน้อยๆหนึ่ง มีบ่อเดียวนี่นะครับ
โอ้บอลนี่ไรอยู่ครับ เอาวิ่งไม่นะครับตากล้อง เหยียบอย่าสูบด้วยครับข้างหลัง
มันอยู่ครับอู้กูเหยียบห้างไว้ตัวนี้ ได้บ่โอเค
ไปจริงครับ
ขออนุญาตสูบยาครับ
ปลาเค็งกับปลาคอครับ ปลาเค็งน้อยพอดีใส่เงียบกบครับ
ผมจะไปดูใกล้
อันนี้ปลาคอครับปลาคอน้อยโอ้ยเนี่ยซ้ำ กล้องเบาคู่ให้น้ำเลย
ข้างหลังผม ผมก็นั่งอยู่หญ้าเลยครับมันจังมันจังบ่ฮ้อน เบิ่งกันไปเรื่อยๆครับ
ปลาเค็งปลาคอน้อยครับหลาย
มันคือบ่ปั้นดีๆมันไหลลงมาหม้องเก่าอยู่
ลืมปั้นครับลืมปั้นโคตร ย่ำเจ้าของมันมาวาดวะ
บ่ให้หรอกคุณปล่อยไว้ละ ห่างไปแล้ว ขอโทษที่บ่ได้ลงคลิปโดนนะครับผม เป็นเวลาสามเดือน
ปลาคอน้อยครับปลาคอน้อย ตากล้องครับมาเบิ่งนี่ครับพระ ท่านผู้ชมเพิ่นมาเบิ่งครับ นี่แต่ปลาคอน้อยครับ
สามเดือนนะครับ ที่เขาเฮ็ด YouTube มานะครับ ขอบคุณสามร้อย
หลายครับหลายปลาคอนหลายอยู่
ห้าสิบผู้ติดตามตอนนี้ แล้วก็ ขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปเป็นอาทิตย์นะครับ ติดติดเที่ยวครับช่วงนี้ เออ เต็มหน้าเลยครับถ้าเบิ่งนี่พูด
มาทางนี้สิ
กิน หืมปล่อยไปทั่วที่หมดแล้ว
หลุดมือครับหลุดมือ อะไรครับพูด
แม่นปล่อยไว้ก็อีกจักหน่อยน้ำก็แห้งครับผม มันก็สิตายที่มือซื่อเอามันไว้เป็นประโยชน์ดีกว่านะครับ <laughs> เอาใส่แงบกบก็ได้ครับตัวน้อยๆนี่
ปลาเค็งน้อยครับนี่ปลาเค็งน้อยนะหลาย ปลาคนครับเก็บ
ปลาเข็งใหญ่ก็มีครับ
ครับปลาครับ
เออเออ เหงื่อออกเต็มอยู่เลยตอนนี้ร้อนคัก นี่ปล่อยไว้ก็สิแห้งทิ่มซื่อผมว่านี่ เห็นเห็นขี่รถมาเบิ่งเป็น สองอาทิตย์นะครับ ที่เราเราเห็นนี่เขาหักบ่กล้ามาตอนแรก โอ้ยครับมางานอุณหภูมิเที่ยงร้อน
สูงสูง
ครับผม นะครับ มางานกับบ่ได้ถ่ายได้บ่นี่ ได้เครื่องของ เร็วๆเด้อครับอันผู้หาครับโทรศัพท์ผมยี่ห้อนี้ บ่นี่เป็นอันตรายอยู่ ผมย่านแต่มัน
บอลปลาคอเลยครับบอลนี่
เคียงฮ้อนอีกก็น่ะ มันก็ได้พักไว้ครับ ผมไปหาสองบอนก่อน ก็ได้อยู่นิดนึงสองตัว เดี๋ยวผมไปถ่ายทางพุ่นถึงมือ เย็นอยู่ครับมันหนัก แดดฮ้อน เบิ่งกันไป เนี่ยก็เบิ่งกันไป เอาว่าได้ถ่ายคลิปโดน ได้ได้ลายบ่หันตักใส่
ครับ มองน้อยๆกี่ครับ เห็นบ่ครับตากล้อง
นะครับบอน้อยๆกันมันอาจจะมืด แดดจังไดฮ้อนครับแค่พี่น้อง ผมน่ะสิเป็นลม
ไปเคียงไรครับบ่กล้าจับแฮงย่านปักมือครับ
นี่คุณไป
เอ๊ะ ปักมือแล้วครับ ป่าสองมือครับปลาคอน้อย
ว่านะครับไอโฟนเป็นตะสั่ง ฮ้อนนิดหน่อยแน่ๆนี่อุณหภูมิขึ้นสูงดด ไทยตัวก็บ่ได้บัดนี้โอ้ยเล่นหยังก็บ่ได้ ปลาคอใหญ่ตัวนี้นี่ เฮ็ดหัวเฮ็ดบ่กอกเนี่ย จับเบิ่ง นี่ บ่แม่นคนละตัวอ่านปลาเค็ง
ปลาเค็งเลยครับตัวนี้
นี่แม่หัวนุ่นๆแหม อันละ
ปลาคอครับตัวนี้
เอ้าบ่ใหญ่ขอหน่อย
บ่น้อยครับ บ่ใหญ่ปานใด สองนิ้วครับ
ปลาเข็ง
นี่แต่ปลาเค็งครับ ปลาเค็งลายครับ อันนี้ก็ปลาคอ คอครับคอเป็นโรคเลยครับ
มันแดดเนาะ
ปลาเค็งครับปลาเค็งไง
แม่ใหญ่เลยครับนี่
อันนี้ปลาคอนะครับ ปลาคอครับปลาคอ
เอาบักอันนี้ก็สิถือกู ปลาคอเก็บตม
ยอครับครับย้อนที่ไต่ขี้ตุ่มไต่เดียดครับ
เป็นแล้วครับ
เบิดแล้วครับ
จับเอาทะเมียนตัวนี้ ไปล่างน้ำห้วยครับบัดนี้
นี่อีกบ่อหนึ่งนะครับ
ที่ใส่อีก
บ่อนี้
โอ้ ไปครับถ้าเบิ้งบอลต่อไปครับผม ครับบอลนี่ แดดร้อนหลายก็จะเป็นหวัดเป็นไข้เบิดแล้วล่ะ ถ้าโดนอุณหภูมิเคียงกูก็ร้อนอีกนี่ ตากแดดตอนนี้
ปลาเค็งปักนี่ครับ
ตุ่มลมมีดีวะ
ตมลมเลยครับพี่น้องคุณครับ
เครื่องแข็ง
ปลาเค็งครับลายงอน ปั้นก่อนครับ ตาเอา
ซอยกดได้กดแชร์กดตามเนื้อพี่น้อง ล้างใจพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ไปว่าเมืองอีสานเสาเสาเสาอย่าฟ้าว่า ดินแตกเขิบอยู่ขวบขวบมันสิเสาได้จั่งใด <laughs> พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยจะเป็นแหล่งค่ะฝนเตรียมอยู่ไสเบิด ฝนก็บ่ตกเนี่ย
เออตักมือเหรอครับ ไปเค้กหน่อยครับ
หาใส่เบ็ดปลาไหลทางไหนก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยน้ำแห้งเบิดโดดน้องไปกะ
มอนี่ หมุนขี้ตุ่มนะครับ ขี้ตุ่มลมครับบอนี่ ยังแข่งรถครับ
ป่าใกล้ตายเบิดแล้วผมว่า น้ำหน่อยๆเนาะแดดร้อนๆเนาะเผาน้ำเขาเที่ยวครับเป็นละอองขึ้นฟ้า ฝนตกลงมาบ่ตกพี่น้อง <laughs>
ตื่นป่าครับพี่น้อง
ตื่นขึ้นป่าในของว่า
ปลาเค็งครับ
เก่งไง โอ้ยโอ้ยถือกู
ขี้ตมเต็มนาแล้วครับพี่น้องเอ้ย
แดดร้อนเผาผมไหม้บ่ได้แล้วนี่หน้าดำหมดแล้ว เพิ่นว่าตอนสิย้ายเพิ่นสิโดดน้ำครับเพิ่นว่า
ปลาเค็งไงครับพี่น้อง
เล่นน้ำก่อนกลับเพิ่นว่า
นั่งเนี่ยนั่งโตก่อนกลับครับ เบิดแล้วครับมองเอา
ว่าสิไปหาใส่เบ็ดปลาไหลก็บ่คือพี่น้องบ่มีให้หม้องใส่ บ่ค่อยมีปลาไหล
นี่จะปลาเค็งไงนะครับพี่น้อง
ใกล้ตายแล้วผมว่าพุ่นหางมันขาดหมดแล้ว นกกินแน่นแล้วครับนี่ คันบ่หมุนตมกันนี้นกบ่ได้นี่ นกอิหยังกันนกไก่ไก่นาบ่คือไก่ย่างนกไก่ย่างขาว
นกกระย่างครับ ปลาเค็งหน่อยครับ ตัวท่อนิ้วหนึ่งครับ
ขึ้นเบิ่งบ่ถึงขนาด
เค็งหน่อยครับ ปลาโคน้อยครับ น้อยๆอย่างนี้ปลาคอนะครับ ปลาคอน้อย โอ้ซ้ำนิ้วนี่นะครับ
โอ้ยฮ้อนไปเลยครับโทรศัพท์ผม อุณหภูมิจะขึ้นอีกเลยนี่ วานคนเป็นไข้เด้ยืนตากแดดใส่กับอุณหภูมิขึ้นโทรศัพท์กะ
ปลาคอครับปลาคอน้อย ขี้ตมครับขี้ตมลม เต็มคลองแล้วครับ ไปกิน ปลาเค็งกับขี้ตมครับ
นะครับผมมาเพราะว่าล่ะครับ ครับผมพี่น้องนี่ก็คือผลงานมื้อหันนี่เครื่องของของบักใหญ่นะครับ มีแต่อันเดียวปลาเค็ง <laughs> ครับพี่น้องถือว่ามันเอานะครับผมเครื่องของ ของน้อยเบิ่งครับของบักใหญ่นึงสุด
นี่ครับ
ปลาโอ้ยปลาคอก็มีเด้ครับปลาคอ แต่ส่วนมากสิเป็นปลาเค็งนะครับ ย่างแซ่บๆนะครับเบิ่งแนวลงน้ำหัวเปียกไป
ตักขึ้นมาครับเลยหัวเปียก
ครับกลับบ้านก่อนบัดนี้ โดดเลย โดดเลย แปลนดีแท้ ไม่ขี้ย่อ ดิโดดมึง โดดแม่ร้อยไปกลางขนาดเลิกบ่คันเลิกกูจังที่เด่นนำ เด่น ใส่โอ้ยอย่าย่ออย่าย่อเห็นมึงย่ออยู่ หัวเข่ามึงยังเห็นอยู่
หัวโคแม่งยัง
พูดแม้กลางๆแม้ที่ถ่วมหัวอยู่
โอ้โหจ้ะ สุดยอดเลยเพื่อกี้ไว้
อ่ะเลิกเลิกก็ขึ้นมา
พูด
<laughs> พวกนี้หอยมึงเหยียบมึงหย่อนขีดินพ่นบอกๆอยู่
เหยียบขึ้นมาหัง
ไปล่างวิ่งล่างยังออก โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่ได้เห็นยังคือเก่านะครับมาถ่ายซื่อๆนะครับผม ผมก็รอดลงน้ำนะครับ <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับนี้นะครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะเป็นกำลังใจกันนะครับ ขอบคุณสามเดือนที่ผ่านมาสำหรับ ด้วยสำหรับผู้ติดตามสามร้อยห้าสิบคนตอนนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ